สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้ก็พบกับช่อง b and m Channel กันอีกแล้ว ก็มีสินค้ามารีวิวมาแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับ คุณผู้ชม ตัวนี้จะเป็น ชุด ปืนฉีดน้ำล้างรถแบบไร้สายนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ ว่ามันจะใช้งานยังไงต่ออย่างไรนะครับ ผมใช้งานครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวก็มารับชมไปพร้อมๆกันเลย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อันนี้ผมสั่งมานะครับ เป็นแบบแบตเตอรี่ก้อนเดียว นะครับ เพราะว่าผมมีแบตที่มันเป็นทรงเดียวกันนะครับ หลายก้อนแล้วมันก็สามารถที่จะใช้งานร่วมกันได้นะครับ มี คู่มือ หนึ่งแผ่น บวกวิธีบอกวิธีการต่อ นะครับ การต่อสายยางการต่อเข้ากับปืนยังไงนะครับ นี่ครับ คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ จะเป็นกระบอกนะครับ ใส่ น้ำยานะครับ ใส่น้ำยาเวลาล้างรถ น่าจะประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชม มีแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ เพราะว่าผมสั่งเลือกแบตเตอรี่หนึ่งก้อน นะครับ หน้าตาประมาณนี้ น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบา ส่วนอันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ ชาร์จ อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ กระแสชาร์จอยู่ที่ หนึ่ง แอมป์ เวลาเสียบชาร์จนะครับ ไฟสีแดง เวลาเต็มก็จะเป็นไฟสีเขียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ก้านต่อนะครับ และก็ พวกข้อต่อต่างๆนะครับ ก็จะมีหัวฉีดพ่นนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ มีสองแบบ ส่วนอันนี้ก็เป็นสายยางนะครับ สายยางสำหรับที่จะต่อเข้ากับตัวปืน อันนี้ก็เป็นตัวปืนนะครับ คุณผู้ชม ไม่ได้บอกยี่ห้อนะครับ ไม่ได้ระบุยี่ห้อนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่น่าจะใช้งานได้นะครับ น่าจะใช้งานได้ ไม่ได้ระบุยี่ห้อไว้ เดี๋ยวมาต่อกัน แกะสายยางกันก่อน คลิปวิดีโอนะครับ ไม่มีการตัดต่อใดๆเหมือนเดิม เราจะไม่ตัดต่อนะครับ ความยาวสายยางนะครับอยู่ที่สามเมตร นะครับ สามเมตร สายยางก็ค่อนข้างที่จะความหนาก็ใช้ได้อยู่นะครับคุณผู้ชม นะครับความหนาก็ถือว่า ใช้ได้ไม่แย่นะครับ มาดูในส่วนของ อุปกรณ์การต่อกันบ้าง ใช้งานครั้งแรกก็แบบนี้นะครับคุณผู้ชมอาจจะมีผิดพลาดกันบ้าง อันนี้นะครับนำมาต่อเข้าที่ตัวกรองตัวนี้ได้เลยนะครับตัวกรองดูดน้ำนะครับเสียบเข้าไปได้เลย อันนี้ผมดูคู่มือแบบคร่าวๆนะครับคุณผู้ชม ไม่ได้ดูแบบละเอียดนะครับก็คาดเดาเอานะครับก็ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็ต่อเข้ากับเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับ เป็นข้อต่อสำหรับต่อสายนะครับหมุนออกมาก่อน หมุนออกมานะครับแล้วก็นำตัวฝาครอบนะครับใส่เข้าไปที่สายยาง ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ตรงสายยางตรงหัวได้เลย อาจจะแข็งหน่อยนะครับอาจจะฟิตหน่อย ดันเข้าไปนะครับแล้วก็หมุนเข้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะแน่นเอง ดันเข้าไปให้สุดนะครับดันเข้าไปให้สุด นี่สุดแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่ฝาหมุนเกลียวให้แน่นพอดีนะครับหมุนเกลียวให้แน่นพอดี เอาแค่ตึงมือก็พอนะครับนี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็นำไปต่อกับตัวปืน นะครับตัวปืนเขาก็จะมีล็อกมาให้แบบนี้นะครับแล้วก็กดลงนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ แน่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ก็แน่นอยู่นะครับไม่หลุดแต่ไม่แน่ใจว่าน้ำมันจะออกมาหรือเปล่าตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ตัวก้านนะครับตัวก้านพ่นนะครับคุณผู้ชม ตัวก้านพ่น เดี๋ยวใส่เข้าไปเลย มันไม่ได้ยาวมากนะครับตัวนี้นะครับตัวก้านนะครับ หมุนเกลียวหมุนขวาเข้าไปได้เลย แล้วก็นำตัวยางนะครับลงลงมาปิด ส่วนด้านบนก็จะเป็นแบบ หัวแบบปลดเร็ว เขามีตัวครอบตัวนี้มานะครับผมไม่แน่ใจว่ามันใช้งานใส่ตรงไหน มันมีตัวครอบมาให้ด้วยคุณผู้ชม ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับว่ามันใส่ตรงไหนนะครับ เจ้าตัวฝาครอบตัวนี้นะครับ มันมีเกลียวด้วยนะครับคุณผู้ชมมันมีเกลียวด้วยแต่มันน่าจะต่อกับก๊อกน้ำหรือเปล่านะครับตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นหัวพ่นนะครับเราก็ใส่เข้าไปได้เลย นี่ครับ ดึงตัวทองเหลืองลงมานะครับแล้วก็ใส่เจ้าหัวพ่นลงไป ก็มีสองหัวนะครับนะครับ มีแบบน่าจะเป็นแบบพ่นตรงครับแบบ แบบกระจายเดี๋ยวไปทดลองกันเลย เดี๋ยวใส่แบตเตอรี่ฟังเสียงกันก่อน เสียงไม่ได้ดังมากนะครับคุณผู้ชม เสียงไม่ได้ดังมากนะครับ ไปทดลองกันเลย มาทดลองกันเลยคุณผู้ชมว่ามันจะฉีดเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้นะครับส่วนอันนี้หัวเปลี่ยนนะครับตัวนี้จะเป็นแบบตรง ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับคุณผู้ชมใช้งานได้เลย โอเคอยู่นะครับโอเคอยู่ เดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวนะครับเป็นแบบกระจายดูบ้าง เปลี่ยนหัวก็ง่ายนะครับคุณผู้ชมแค่ดึงนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นแบบกระจาย ประมาณนี้เลยแบบกระจายนะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ล้างสามารถล้างมอเตอร์ไซค์นะครับได้เลยนะครับหรือล้างพื้นนะครับที่ไม่ไม่ไม่ ไม่หนามากไม่สกปรกมากก็สามารถที่จะใช้ฉีดล้างได้นะครับคุณผู้ชม ที่สำคัญนะครับก็คือมันเป็นแบบไร้สายนะครับมันสามารถที่จะพกพานะครับหรือว่าดูดน้ำจากถังจากโอ่งจาก ตรงไหนก็ได้นะครับคุณผู้ชมแบบนี้นะครับก็คือข้อดีมันเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ถือว่าใช้ได้ไม่ไม่ไม่แย่นะครับคุณผู้ชมไม่แย่ อันนี้นะครับดูดน้ำจากถังนะครับดูดน้ำจากถัง ใส่หัวลงไปได้เลยนะครับแล้วก็ ทำการฉีดนะครับ อันนี้หัวฉีดแบบตรงนะครับ ก็ใช้ล้างรถได้นะครับเพราะว่าดูดจากถังนะครับคุณผู้ชม สามารถพกพาไปข้างนอกได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับผมก็จะทิ้งพิกัดสินค้าไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับไปกดดูกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ราคาแค่หลักร้อยนะครับราคาแค่หลักร้อยนะครับการใช้งานประมาณนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับคุณผู้ชมใครที่เคยใช้แล้วนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับมารีวิวมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ